สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม ช่อง YouTube บ้านสวนเราฝันนะครับ ติดตามป้าส้มกันอยู่เป็นประจำใช่ไหมทำต้นไม้ปลูกต้นไม้นะครับ แต่วันนี้ลุงขวัญจะมา พาอันแพ็ค เปิดกล่องเครื่องมือที่เพิ่งได้มาใหม่นะครับ ทำสวนเนี่ยเราควรจะมีเครื่องมือ บางชนิดติดบ้านติดสวนเอาไว้ อย่างตัวนี้นี่ที่ได้มานะครับ เป็นตัว ตัดเหล็กเครื่องมือหินเจียต่างๆนะครับ ที่เห็นขายกันอยู่มีหลายยี่ห้อเต็มไปหมดเลย แต่ตัวนี้พิเศษกว่าคนอื่นก็คือสามารถที่หมุน 90 องศาได้นะครับเขาสามารถหมุนย้ายด้านได้สำหรับคนถนัดซ้ายและถนัดขวา ในกล่องเนี่ยมีตัวนี้1ตัวมีตัวเครื่อง มีตัวขันนะครับประแจ มีด้ามจับเวลาเรา ยึดจับตัวเครื่องตัดเหล็กตัดอะไร มีกาดป้องกันสะเก็ดไฟ เวลาเราตัดเหล็กตัดไม้ตัดอะไรต่างๆ แล้วก็ มีแบตเตอรี่มาให้2ก้อน ชาร์จไฟแบตตัวนี้ใช้เวลา 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนะครับ ดูได้จากตรงไหน ดูได้จากอะแดปเตอร์ ตัวชาร์จเนี่ย ที่ให้มาด้วย เขาจะมีไฟบอกสถานะเอาไว้ ถ้าแบตเตอรี่ตอนเราชาร์จเป็นสีแดง พอเราชาร์จครบไฟแบตเตอรี่เต็มเขาจะขึ้นเป็นสีเขียว ไฟสถานะเป็นสีเขียว เสร็จแล้วก็จะมีตัวนี้มาให้ แผ่นตัดนะครับ ไว้ตัดเหล็ก 5 แผ่น สีเขียวนี่ใช้งานค่อนข้างดีอยู่เหมือนกัน ไว้ตัดเหล็กกันวันไนท์เหล็กที่เป็นชุบ โลหะเคลือบกันสนิมพวกนั้นทำงานได้ดีนะครับ แล้วก็มีลูกหนู ที่สำหรับ นี่มีตีจิ้งจกด้วย แปะเข้าแปะออก อันนี้ไว้ขัด แล้วก็แปะกับตัวแผ่นที่เป็น ผ้าไว้ขัดสีรถ ขัดเคลือบเงาอะไรต่างๆ แล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้าลุงขวัญจะพา ไปลองใช้ตัวนี้ขัดโคมไฟหน้ารถอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะได้มา ราคา1,000 กว่าบาทเองควรจะมีติดไว้ใช้งานได้หลายอย่าง แต่เดี๋ยวคลิปต่อไปหลังจากอันนี้แล้วเนี่ยไว้ลุงขวัญจะพาดูว่าเขาตัดทำงาน ได้ดีแค่ไหนนะครับ ต้องใช้แรงเยอะไหมอะไรไหมเราลองดูอันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยเพิ่งอันแพ็คออกมา ทีนี้เรามาดูกันว่าเริ่มใช้งานยังไง ตัวเครื่องมาเนี่ยจะมีหัวตัวนี้มีตัวล็อกใช่ไหมครับ ก่อนอื่นเราใส่ตัวนี้ก่อน ตัวกาด ที่ไว้กันสะเก็ดไฟต่างๆ เวลาเรา เจีย ตัดเหล็กนะครับเนี่ยครอบลงไป ก็จะมีสกรูให้มา1ชุดด้วย ใส่เข้าไป อย่าลืม อุปกรณ์ที่ต้องใช้ไขควงต้องมีติดไว้เขาไม่ได้มีแถมมาให้นะ เราก็ขันให้แน่น ขันเข้าไปที่หัวมันนะครับดูขอบตรงนี้ให้มันลงล็อกด้วยนะ ก็ให้แน่นพอดีตึงมือเพราะไม่นั้นเดี๋ยวมันจะเข้าแคลกไปมาเห็นไหมอันเนี้ยนี่แน่นแล้ว ถอดหัวยึดล็อกตัวนี้ออกก่อน พอถอดเสร็จแล้วออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแม่เหล็ก ไม่ต้องถอดเอาไว้ข้างในหมุนให้ลงล็อกเขาจะมีด้านอยู่เห็นไหมครับ ด้านเขี้ยวให้ตรงกันให้ลงล็อกมันจะเล็กๆไม่ลื่นไปมา เสร็จแล้วตอนใส่แผ่นตัดเนี่ย มันจะมี2ด้านไหมครับด้านหนึ่งมีขอบเหล็ก ให้ใส่ด้านขอบเหล็กลงไปเพราะว่ามันจะยึดตรงนี้พอดีถ้าใส่อีกด้านหนึ่งลงไปเนี่ยมันจะคลอกแคลกคลอกแคลกไปมา ใส่ด้านที่มีเหล็กให้เหล็กจะยึดติดเสร็จแล้วก็ใส่ตัวล็อกลงไป พอใส่แน่นแล้วใช่ไหมครับให้ทำงี้กดตรงปุ่มนี้ปึ๊บล็อกลงไป ปึ๊บเขาจะล็อกเราหมุนให้มันแน่น เสร็จแล้ว เอาตัวประแจที่เขาแถมมาให้เนี่ย หมุนอีกทีหนึ่ง ให้ล็อกแผ่นแน่นโอเคพอแน่นปั๊บพอเราปล่อยดีดเขาจะดีดออกมาเห็นไหมปุ่มสลักตรงนี้เขาจะดีดออกมา หลังจากที่ประกอบแผ่นเจียแผ่นตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาด้ามจับ ใส่มันด้วย ยึดเข้าไป เวลาใช้มันจะได้มั่นคงเวลา เราจับอยู่ในท่าทางที่มัน ทะมัดทะแมงเห็นไหมครับ เวลา ใช้ทำงาน ทุกครั้งเวลาเราทำอะไรถอดประกอบแล้วก็ตามให้ถอดแบตเตอรี่ออกก่อน ตอนนี้เราจะเริ่มลองใช้แล้วนะ จับอย่าให้โดนตัวปุ่มสวิตช์นะครับ ใส่เข้าไป พอแน่นแล้ว ลองดู เห็นไหมครับ เสียงนิ่มแล้วเนี่ย ทีนี้ตรงนี้จะมีสถานะไฟขึ้นมาว่าเราอยู่ เบอร์ไหนนะครับใช้ความแรงของเครื่องเบอร์ไหน เราก็ปรับลด ได้เบอร์1เบอร์2เบอร์3เนี่ยตรงนี้ผมเปลี่ยนเบอร์1แล้วนะ เห็นไหมครับขึ้นเบอร์1เราก็ตัด ทำงานเสียงนิ่มดีเนาะ ทีนี้ถ้าเราไม่ถนัดเราก็หมุนเปลี่ยนด้าน หมุนเขา เปลี่ยนด้าน ไปมาได้เห็นไหม แบบนี้ ได้ทุกด้านเลย นะครับ อันนี้ก็ประกอบง่ายมากนะ ทุกคนก็สามารถ ซื้อหามาไว้ใช้ติดบ้านติดสวนที่เราต้องใช้งานบ่อยๆ ไว้ตัดนู่นตัดนี่ตัดต้นไผ่ต้นไม้ ตัดเหล็กที่เราจะต้อง ในการประกอบพวกเหล็กกัลวาไนซ์ตามช่างบ่อยๆ ก็บางที เราต้องการใช้งานด่วนเนี่ยมีพวกนี้ไว้ก็ดีนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ จะทดสอบให้ดู แล้วก็จะทดสอบ การใส่ตัวโซ่ไว้ตัดต้นไม้อีก มีหลายอย่างเลย โอเคครับ เราไปติดตามบ้านสวนเราฝันกันต่อไปนะครับ เจอกับป้าส้มแล้วก็ลุงขวัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ